คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ตัวเลขของพระอาจารย์เทพตาทิพย์นะคะ เพราะว่าหลังจากที่พระอาจารย์ให้ตัวเลขมานะคะ ก็พระอาจารย์ให้มาวันก่อนมีเจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด และก็เก้า เก้า สี่นะคะ แล้วก็พระอาจารย์ฝันดีนะคะท่านผู้ชมเลยอยากจะมาเล่าความฝันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ แล้วก็จะมาฟันธงในโค้งสุดท้ายให้นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพระอาจารย์นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาพระอาจารย์นะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ พระอาจารย์
จ้าจ้า
อ๋อเจ้าค่ะ
เป็นไงเนาะฝันดีเนาะ
โอ้ก็ฝันเรื่อยเปื่อยเลยค่ะอาจารย์ <laughs> พระพระอาจารย์ฝันดีไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
ฝันดีฝันดีอาจารย์เพิ่งนั่งเอาเมื่อกี้นี่
อ๋อเจ้าค่ะพระอาจารย์
มากันญาติโยมพากันมาสิบห้าสิบหกคันรถเขาพากันมาเต็มแปดสิบเก้าสิบคน
อ๋อ ค่ะ เป็นเป็นเลข
ไปนั่งเอาอยู่ ไปนั่งเอาอยู่ต้น ต้นไทรใหญ่ไหมไทรใหญ่ที่เป็นต้นใหญ่ๆไหม
อ๋อ เจ้าค่ะพระอาจารย์
ที่นั่นมันกินคนตายไปแล้วเจ็ดศพเก้าศพแล้วกินคนใครมาอยู่ก็ไม่ได้ใครใครจะมาทำอะไรก็ไม่ได้
โอ้ ค่ะ เป็นต้นไม้เฮี้ยนใช่ไหมคะพระอาจารย์
เป็นต้นไม้เฮี้ยน ที่รถไถไปไถแล้วเขาก็ ตายคางานนาหรือว่าที่ของเขาน่ะ
โอ้ เจ้าค่ะพระอาจารย์
นี่ก็ เกี่ยวข้าวออกแล้ว ไฟเอาไฟ เอาไฟก่อประกายไฟใส่รอบโพนน่ะคนก็มาตายอีกคนเนี้ย
อ๋อ ค่ะพระอาจารย์
อายุอายุเจ็ดสิบสามปี
อายุเจ็ดสิบสามปี
เจ้าของนา
ค่ะ
เคยกินข้าวมาแล้วหนึ่งหนึ่งลูกว่างั้นภูมิเขาบอก
อ๋อ ค่ะ
พอดีอาจารย์ก็เลยนั่งนิมิตโยมเขามามนอาจารย์มาอาจารย์ก็เลยไปนั่งดูนั่งเสี่ยงทายดู
ค่ะ
อาจารย์นั่งนั่งเรียกภูมิภูตผีปีศาจแถวบริเวณทั้งเทวดาแล้วพรหมโลกสวรรคโลกทั้งหลายมารวมกันเข้าเชิญนิมนต์เทเทวดาลงมาสิบ หกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินลงมาพร้อมกันหมด ทั้งธรณี เขาเข้ามาเขานิมิตมาเลยว่า พระอาจารย์อาจารย์เขาลงมาเขาเข้าสิงคน
อ๋อเจ้าค่ะ
พอดีโยมที่ไปด้วยกันเขาเป็นคนจิตอ่อนใช่ไหมล่ะลงมาปุ๊บเข้าปั๊บอาจารย์ก็เลยนึกว่าเอ๊ะอะไรเสียงเอะกากโวยวายกันอยู่ด้านหลัง อาจารย์ก็มองดูผู้หญิงที่ถูกเข้า
ค่ะ
อ้าว โยมคนโยมคนที่ถูกเข้าบอกว่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์ช่วยน้อยช่วยหน่อยปลดปล่อยวิญญาณให้น้อยข้าพเจ้าอย่ากลับแล้วอย่ากลับแล้วเขาว่าผี
อ๋อ อ๋อค่ะ
อย่ากลับไปไหนล่ะโยมก็ว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะกลับแล้วอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวหนูจะไปเอาของดีมาให้วะท่าน
อ๋อ ค่ะอาจารย์
พอดีผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไปเอาของดีมาให้ เขาขึ้นไปด้านบนนู่น
อ๋อ
สูงเนี่ย
ขึ้นบนต้นไม้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
สูง ใช่แล้วขึ้นต้นไม้ไปล่ะแล้วไปเอาแล้วขึ้นไปแล้วเขาก็ได้ได้นกลมให้สามตัวไหมมีแต่ตัวสวยๆงามๆเนี่ย เหมือนลูกไก่ที่เรากำลัง
อ๋อ
หนีปากแมวไหม
อ๋อ
ไอไอไอลูกเจี๊ยบที่มันตัวใหญ่แล้วไอที่มันกำลังรอดตายน่ะ
จ้ะ ค่ะพระอาจารย์
นั่นแหละนกตัวเท่านั้นแหละสามตัวเขาลงมาให้
อ๋อ ได้ลูกนกสามตัว
ลูกนกสามตัว
ค่ะ
เดี๋ยวหวยสามตัวเขาก็บอกว่านี่นี่นี่ตักดูนี่อาจารย์ ตักอะไรโยมเขาก็เอาสวิงไว้ตักตัก
อืม
เหมือนเหมือนเราไปไอ้แหว่งหาไอ้ลูกออสไหม
ค่ะ
เขาก็ตักมาเขาตักมาสามครั้งสี่ครั้งเขาก็เต็มถังสีไหมให้อาจารย์ตักเอาไหมอาจารย์ก็ตักตัก ก็เต็ม
อ๋อ คือไอ้ที่ตักตักเป็นคือไม่ได้ฟันใช่ไหมคะพระอาจารย์ตักจริงๆใช่ไหมคะ
เป็นปลาเป็นปลาที่เขานิมิตให้ไหม
อ๋อเจ้าค่ะพระอาจารย์
เขาเขาเอาสวิงตักเขาสวิงมาเอาอาจารย์นิมนต์อาจารย์ตักเอาเด้ออาจารย์จะเอาเล็กเอาน้อยเอาเยอะขนาดไหนแต่ว่า
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยว่าโอ้ย อาจารย์ก็ไม่อยากตักแล้วมันเป็นบาปเป็นกรรมถ้าอาจารย์ไม่ตักอาจารย์ไม่ได้เด้ว่าท่านเขาว่า
อ๋อเจ้าค่ะพระอาจารย์
อาจารย์ก็เลยตักโตตักเอาเลยสามตัก ปลาเต็มถังสีไหม
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวข้างด้านบนด้านบนเดี๋ยวหนูเดี๋ยวของดีด้านบนมาให้ เขาอาจารย์ก็มาแปลกใจว่าอ้าว
อ๋อ
สงสัย เลข เลข เจ็ดสองเจ็ดสามนี่น่าจะอยู่ อยู่บน
อ๋อเจ้าค่ะพระอาจารย์เนาะ
เก้าสี่สี่เก้าอาจารย์ว่าต้องต้องลงมาอยู่ด้านล่างเพราะว่าเขาตักไหม
อ๋อค่ะ
นิมิตดี อาจารย์ว่าถูกถูกยกช่องแน่นอนงวดเนี้ย้
โอ สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เขาไม่ขายแล้วทั่วประเทศแล้ว
อืมค่ะ
เขากลัว
อ๋อดังมากเลยค่ะเจ็ดสี่สี่เจ็ดค่ะพระอาจารย์
นั่นแหละสำนักไหนก็เตรียมตัวลอยแล้วนะ
ค่ะเก้าสี่สี่เก้าก็ก็ดังค่ะพระอาจารย์
เขาไม่ขายแล้วอยู่ที่เนี่ยเก้าสี่สี่เก้าเขาพูดกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเจ้าค่ะ
เขากลัวเจ้ามือกลัวเขาบอกว่าสี่เก้าเก้าสี่แล้วเก้าสี่เก้าเขาไม่ขายสี่เก้าสี่ก็ไม่ขาย
โอ้แล้วจะซื้อยังไงได้เนาะพระอาจารย์
อาจารย์อาจารย์ว่า หวยสี่เก้าเก้าสี่เนี่ยถ้าเขาให้ ถ้าเขาให้ครึ่งหนึ่ง ถ้าเราไม่อยากเอาเราก็เราก็ซื้อรถก็ได้
<laughs> อ๋อค่ะ
ที่ที่อาจารย์ เน้นอยู่ตอนนี้อาจารย์เน้นก็คือที่เขาลูกนกมาให้สามตัวเนี่ย
ค่ะอาจารย์ตีได้ตัวไหนคะพระอาจารย์
ถ้าถ้าสมมุติจะตีเนาะ
ค่ะ
ลูกนกสามตัวเนี่ยเขาลงมาให้สามก็สามอยู่แล้ว
ค่ะ
นกไม่หนึ่งก็หก
อ๋อ
แต่หวยตัวเดิมมันมันจะมาออกอีกแล้วอาจารย์มันยังมันนึกอยู่เนี่ย
นกก็หกสามตัวก็เป็นสามเนาะ
อาจารย์อาจารย์ว่า หกสามเจ็ดสามเนี่ยมาแน่นอน
ค่ะ อ๋อเจ็ดสามมาแน่นอนใช่ไหมคะ
เจ็ดสิบหกนี่ไม่ไม่มาแน่
อ๋อ ค่ะ
เน้นตอนนี้อาจารย์เน้นสุดก็คือเจ็ดสองเจ็ดสาม
อ๋อจะเน้นตัวเดิมเนาะพระอาจารย์เนาะเจ็ดสองเจ็ดสามเนาะ
จะเน้นตัวเดิม
ค่ะ
แต่อาจารย์จะบอกให้ ทางช่องละออง channel นี่ตีเอาตีปัญหาต่อปัญหาเอาว่า
ค่ะ
เขากำมนกลงมาให้สามตัวมาแต่ด้านบนเนี่ย
นกก็น่าจะเป็นเลขหกเลยค่ะพระอาจารย์ถ้าแอดตีแอดก็ตีเป็นหกสามสามหกค่ะพระอาจารย์
หกสามสามหกใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์อาจารย์นิมิตได้แต่อาจารย์ตีไม่เป็นหรอกแต่เขาไปตีเขาว่ากันถูกหมดทุกคน
อ๋อ
อายุอายุคนที่ตายเจ้าของเจ้าของที่ตายวันเนี้ยที่ไปก่อไฟอะไรล่อไป โคนต้นต้นไทรน่ะ
ค่ะ
เขาเขาคนดีๆนะวันนี้เขาก็มาจังหันอาจารย์อยู่นะตอนสายไปเขาบอกว่าเขาไปก่อไฟเนี่ยตอนเที่ยง
อ๋อ
แล้วไฟก็ไหม้สารสารอะไรเขาอยู่ โคนต้นไม้เหรออาจารย์ก็แปลกใจว่าอ้าวเขาไปจุดไปก่อไฟอะไรอยู่ตรงนั้น พออาจารย์ไปดูแล้วโอ้เขาไฟจุดรอบหมดไฟไหม้ แล้วเขาก็มาเสียชีวิตไหมอ้าว
ค่ะ อ๋อ
แปลกแต่ไฟก็ไม่ได้ครอบไม่อะไรไหม
จ้า
นี่แหละอาจารย์ว่าเข้าแน่นอนตรงเป๊ะ
ค่ะพระอาจารย์
แต่หวยสามตัวเนี่ยโอ้มันกลับลำแน่นอน อั้นไปหมด
อ๋อเก้าเก้าสี่นะคะอาจารย์สามตัว
เก้าเก้าสี่มันอั้นแล้วอยู่เนี่ยบ้านอยู่ทางหมู่บ้านอาจารย์เนี่ย
อ๋อ ค่ะ จะซื้อยังไงได้เนาะแอดก็ยังไม่ได้ซื้อไว้เลยค่ะพระอาจารย์
มัน สามใช่ไหม
ค่ะหกสามตัวเดียวหรือคะพระอาจารย์หรือมีตัวไหนเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่มีนะถ้าโยมคิดว่าหกสามอาจารย์ก็จะว่าหกสามแหละแต่ แต่เอาปลาใส่ถังนี่ก็ ใส่ถังก็ได้เยอะอยู่นะใส่ถังเนี่ยปลาเนี่ย
ค่ะพระอาจารย์แล้วจะตียังไงเนาะปลาใส่ถัง
ปลานี่มันปลานี่มันเป็นปลาไอ้ซิวไหมปลาซิวไอ้ตัวเล็กไหม
อ๋อค่ะ
เอาสามครั้งเต็มถังอ่ะ
ค่ะพระอาจารย์ ปลาก็ถ้าแอดตีแอดก็ตีเป็นแปดนั่นแหละ เข้าถังถัง ก็น่าจะเป็นศูนย์ไหมคะพระอาจารย์
ถังสีเนาะถังสีไหมถังสีใหญ่
<laughs> ถังสี่เนาะ ก็ไม่รู้แอดก็คิดไปงั้นแหละพระอาจารย์
อาจารย์อาจารย์เอ่อมามามาลองดูไอ้ สามตัวอยู่ ให้ อาจารย์ว่าสามตัวนี่ เข้าแน่นอนไปอาจารย์ว่า
<laughs> อ๋อ ตัวตัว
สี่เก้าสี่สี่เก้าสี่เนี่ยมันมันไปไม่ได้อาจารย์ว่าไง สี่เก้าสี่
อ๋อ สี่เก้าสี่
ไปไม่ได้แต่สี่ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดอาจารย์ว่าสามตัวนี่คงเข้าแน่นอน
อ๋อเจ้าค่ะพระอาจารย์
เพราะว่าสี่เก้าสี่เราเก้าเก้าสี่เราน่าจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วเพราะว่า มันมันไม่มาตามนัดแน่นอน
อ๋อหรือว่าเราจะเอาตัวกลับคะพระอาจารย์ หกหกสี่ค่ะพระอาจารย์
อาจารย์จะเน้นให้ว่างวดนี้มันติดติดมันข้างบนเนี่ยมันติดศูนย์แน่นอน
<laughs> อ๋อ
อย่าลืมว่าหวยงวดนี้ติดศูนย์
ค่ะ ศูนย์อะไรเนาะพระอาจารย์เน้นให้ตัวไหนคะพระอาจารย์
อาจารย์เน้นให้ก็คือ เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้าเพราะเพราะว่ามาแน่นอนเพราะว่าปลาใส่ถังอ่ะเพราะว่าแปดเนี่ยมันมันไม่มางวดนี้
อ๋อ จ้ะ เจ็ด
มันออกวันพุธ
ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้าเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่างวดนี้มันออกวันพุธใช่ไหม
ค่ะพระอาจารย์
ออกวันพุธนี่เตรียมตัวรวยเลย
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์
คอยดูเดี๋ยวจะว่าอาจารย์นะโอ้ยอาจารย์ออก เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้าจริงๆอาจารย์ตรงเป๊ะเลยเดี๋ยวก็พากันฟ้อนติมนะ
อืม ค่ะ <laughs>
ว่าเข้าตรงๆเนี่ยผีเขาไม่โกหกหรอกเขาต้องมีสัจจะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่า นั่งเอานั่งเอาวันพระน่ะเขาบอกมาเลยว่า นั่นแหละอาจารย์ขึ้นบนขึ้นบนเขาบอก
ค่ะ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นเนี่ย
เจ้าค่ะ
แต่อาจารย์ว่าเรื่องงวดนี้หวยงวดนี้ติดศูนย์แต่อาจารย์ไม่สนับสนุนหรอกเรื่องหวยแต่อาจารย์อยากให้คนถูกแต่อาจารย์อดไม่ไหวนะก็ต้องบอก
ค่ะ พระอาจารย์
โยมถามมาเราต้องบอกเราจะโกหกอะไรไม่ได้พูดเท็จไม่ได้
อ๋อ
ฝันก็คือฝันนิมิตได้ก็คือนิมิตอันนี้เรานิมิตเห็นเอง
ค่ะ
งวดที่ยี่สิบเอ็ดนี่คงคงไม่พลาดแน่นอน
เจ้าค่ะ พระอาจารย์สาธุขอให้แตกด้วยเถิดเจ้าค่ะ พระอาจารย์จะได้รวยๆยกช่องค่ะ
ละออง channel จะแตกเพราะเจอเลขหวยศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ห้านี่แหละ
อ๋อ สาธุเจ้าค่ะ
ที่เห็นลงรอบสุดท้ายเนี่ยถูกหวยกันยกซ่องแน่นอนเพราะหวยหวุยงวดนี้ติดศูนย์
อ๋อสาธ เจ้าค่ะ พระอาจารย์สาธุเจ้าค่ะ งวดนี้ก็มั่นใจใช่ไหมคะ พระอาจารย์
งวดนี้อาจารย์มั่นใจเลยเพราะว่าได้ทั้งปลาได้ทั้งนก
อ๋อ เจ้าค่ะ
ให้พิจารณาดูเอาแหละว่าเออมันมันมันจะมาตัวไหนยังไง
ค่ะ
แต่ตั้งแต่รถอาจารย์ พลิกคว่ำลงถนนวันนี้อาจารย์ก็ยังไม่บอกคนว่าไม่ต้องซื้อด้วยนะ
อ๋อ เจ้าค่ะ
เขามารับไปทำบุญรถมันพลิกคว่ำลงอาจารย์ก็เลยไม่ได้
โอ้
บอกหวยบอกอะไรหรอก
โอ้ทำไม
คนก็ไปส่องแต่ทะเบียนทะเบียนโอ้ยอย่าไปส่องอะไรเนาะ
อ๋อ ปลอดภัยดีใช่ไหมคะ พระอาจารย์
ปลอดภัยดีไม่มีเป็นไรไปหกคน
อ๋อ
ไม่หน้าหน้ากระจก เละตุ้มเป๊ะไปหมด
โอ้ยหวาดเสียวเนาะพระอาจารย์ น่ากลัวจังเลยค่ะ
น่ากลัวแหละแต่เขาไอ้นี่ไหมเขาเขาแก่ฟางมาให้วัวด้วยไหมรถมันก็ คว่ำลงไปนะ
อ๋อ ค่ะวันนี้แอดก็อยากจะให้อาจารย์อวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ขอเจริญพรญาติโยมเด้อใครที่เข้ามาดูช่องละออง channel ขอให้มีบุญบารมีต่ออาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงบันดลบันดาลจิตใจ
เจ้าค่ะ
ให้ปู่สมิงไพรไปช่วย เปิดหูเปิดตาเปิดส่องแสงสว่างนำทางให้ญาติโยมในช่องละออง channel ถูกหวยรวยบัวกันทุกคู่ทุกคนเด้อ
สาธุ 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 เจ้าค่ะพระอาจารย์ ค่ะแอดก็ขอบคุณพระอาจารย์มากๆ เจ้าค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้า
ค่ะ ขอบคุณมากเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพ
สาธุค่ะ
ร
สาธุ สาธุค่ะ